หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน คอมมานโดนิ่มนิ่ม ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ห้า สาวสวยเกิดความสุขเป็นล้นพ้นยามได้พูดคุยกับเขาคนนี้ไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรได้ยินแต่เสียงเห็นแต่ตัวก็ยังดีไม่รู้หัวนอนปลายตีนก็ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ช่างขอเพียงให้เขาเป็นเขาก็พอใจคิดอย่างนี้จริงหรือสำเปาอยากปฏิเสธตัวเองว่าไม่ใช่เราต้องมีใจเด็ดเดี่ยวแน่วแน่จะไหวหวั่นกับลมปากชายไม่ได้อย่างเด็ดขาดอุดมการณ์ความรักชาติความตั้งใจของตัวเองและคำสั่งของผู้เป็นพ่อต้องมีการสืบทอดต่อไปยังไม่หยุดยั้ง ถึงแล้วใช่ไหมสำเปา ชายหนุ่มถือโอกาสเริ่มคำถามขึ้นก่อนเมื่อเห็นอีกฝ่ายทำท่าเงียบไปไม่รู้อะไรคือสาเหตุแต่ต้องไม่ใช่เกี่ยวกับลูกน้องของเธอแน่เพราะได้ยินเสียงแล้วว่ายังอยู่อีกห่างอย่างน้อยก็ครึ่งสนามฟุตบอลนั่นเลยแล้วซำเปาทำไมเงียบไปล่ะแม้แต่ที่ถามก็ยังไม่ตอบ ใช่แล้วเซเจนข้างหน้าขวามือนั่นแหละบก.ใหญ่ของพวกเราเราเข้าไปในนั้นก่อนดีกว่าเดี๋ยวพวกเรากินข้าวกินปลาแล้วค่อยเริ่มงานกันก็ได้ค่ะ ได้ยินคำว่างานใจพลันคิดไปว่าอะไรคือภารกิจนี้อยากจะถามอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ถามดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าตื่นเต้นมาดแมนอย่างจ่าดาวเหนือหรือแม้แต่ใครๆก็ตามขอให้เป็นบุคคลสังกัดทีมงานนักล่ารับจ้างก็แล้วกันทุกคนล้วนเยือกเย็นสุขุมเสมอสำหรับเรื่องงานและภารกิจไม่กระโตกกระตากไม่โวยวายไม่ต่อรองไม่มีปัญหาผิดกับเรื่องกินเหล้าเรื่องเที่ยวเรื่องผู้หญิงบางทีไม่สนใจด้วยซ้ำว่าควรต้องทำตนให้สมกับความเป็นสุภาพบุรุษชายชาติเสือนักล่าพวกนี้ไม่ยี่ละและไม่แคร์คิดอยู่อย่างเดียวว่าพระเจ้าประทานให้เขามาเกิดเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่เข้ามาหาพวกเขาเป็นเครื่องประดับบารมีพวกเขาพวกหล่อนต้องเอาใจพวกเขาต้องทำตามหน้าที่ที่เขาต้องการไม่ใช่เย่อหยิ่งทรนงเยี่ยงโดมผู้จองหองพวกเขาทำได้จริงๆเราก็ทำอยู่เป็นประจำด้วยก็จะอะไรเสียอีกล่ะดอลลาร์เพียงตัวเดียวเท่านั้นขนาดด่าเจ้าหล่อนเข้าไปเต็มเป่ายังฉอล้ออีกว่าแหมอ้ายนี่พูดจาห้าวหาญน่ากลัวจังเลยโถอีเวนนี่กูด่ามึงอยู่นะเนี่ย ก่อนย่างเท้าเข้าสู่อาคารไม้ไผ่หลังคามุงหญ้าขนาดใหญ่ที่ได้รับคำบอกว่านั่นคือบก.ใหญ่พลันกลิ่นอาหารประเภทเนื้อย่างๆเผาๆก็ลอยมากระทบจมูกเสียงใสๆแจ๋วๆของผู้หญิงแว่วออกมาให้ได้ยินเสียงจานช้อนถาดแก้วกระทบกันดังกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งนี่มันห้องอาหารหรือบก.กองบัญชาการกันแน่ ขอเชิญเซอร์เจนกับทีมงานทุกคนเข้าห้องรับรองก่อนครับเพื่อให้สมศักดิ์ศรีชุดปฏิบัติการพิเศษจากกองกำลังเราจึงดัดแปลงห้องนี้สำหรับแขกพิเศษของเราขอเชิญเลยครับ จ่าดาวเหนือเป็นคนรับคำเชิญโดยตรงจากผบ.ค่ายภูหมาเทาได้ยินชัดเจนทุกถ้อยกระทงความอยากจะยิ้มแต่ยิ้มไม่ออกเหลียวมองลูกน้องขณะทยอยตามกันมาเป็นกลุ่มใหญ่แล้วให้ขัดขัดเขินเขินเกิดมาไม่เคยได้รับเกียรติสูงๆอย่างนี้มาก่อนเลยให้ตายเสียเอาสาบานได้ เชิญเลยค่ะอ้ายอาจไม่สะดวกสบายเท่าที่ควรนะคะอาจไม่เหมือนในเมืองหลวงแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแหละค่ะอืมขอบคุณมากนะซัมเปาถามอะไรหน่อยสิ สาวสวยตำแหน่งผบ.ร้อยนักรบพิเศษหันหน้ามาเผชิญเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อประสานดวงตากับคนถามซึ่งยืนสูงกว่ายิ้มเปิดเผยเหมือนเชิญชวนและท้าทายร่างอวบอัดได้สัดส่วนขนาดคิงไซส์ยืนห่างประจันหน้าแค่ก้าวขาเดียวจะใกล้หรือไกลไม่รู้รู้แต่ว่าระยะขนาดนี้สองคนสามารถกระสากินกายซึ่งกันและกันได้ก็แล้วกัน ม้งสาวคนนี้กลิ่นแปลกแฮะไม่ใช่กลิ่นประจำเผ่าพันธุ์ที่ออกจากสับสาผืนหืนแต่มันเป็นกลิ่นของสาวเมืองหลวงชายชาติอาชาในรอบสูดลมหายใจยาวลึกอัดกลิ่นหอมและรวยรินเข้าปอดจนเต็มอิ่ม ยินดีตอบทุกอย่างค่ะรับรองว่าซัมเปาไม่มีความลับใดๆสำหรับอ้ายเลยแม้แต่เรื่องเดียว ยิ่งกว่าเชิญชวนยิ่งกว่าท้าทายมันคือการท้าพิสูจน์และสนัยที่พอจะอ่านได้จากสายตากับรอยยิ้มนั้นซัมเปาพร้อมแม้แต่ความลับภายในหัวใจของตัวเองนักล่ายิ้มเจือนๆไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองนักอะไรอะไรมันจะรวดเร็วขนาดนี้เชียวหรือเมื่อไม่อยากเข้าข้างตัวเองจนเกินไปเหลือบเห็นผบ.ค่ายแลมองมาทางตัวเองพอดีด้วยความหมายเชิญนั่งลูกน้องกับทีมงานนักรบพิเศษก็ตามมาถึงแล้วโอกาสไม่เหมาะแน่ตัดสินใจเบี่ยงขาก้าวหลบทางข้างเพราะผบ.ร้อยหุ่นงามขวางอยู่ยังจำใจ ไอ้ทานอาหารให้อิ่มก่อนแล้วค่อยถามก็ได้ค่ะ ทำไมถึงอยากให้ถามนักก็ไม่รู้เรารู้หรือว่าจะถามเรื่องอะไรท่าทางสาวสวยยามนี้ช่างพร้อมเสียเหลือเกินกับคำตอบที่ยังไม่มีคำถามอยากเสนอตัวเองหรืออย่างไร โต๊ะอาหารจัดเป็นสี่เหลี่ยมยาวนั่งร่วมกันทั้งหมดความยาวรวมเกือบยี่สิบเมตรผบ.ค่ายเชื้อเชิญแก้มขอร้องให้หัวหน้าชุดแขกผู้มาเยือนนั่งหัวโต๊ะคล้ายเป็นประธานนับเป็นการให้เกียรติอย่างสูงตามขนบธรรมเนียมมงแล้วตัวเองนั่งถัดมาทางซ้ายผบ.ร้อยนักรบพิเศษนั่งด้านขวามองยาวตามแนวโต๊ะข้างหน้าเห็นแล้วแทบไม่เชื่อสายตาที่นี่เตรียมต้อนรับหรือรับต้อนกันแน่ นักล่ารับจ้างถูกจัดแบ่งให้นั่งฝั่งขวาห้าฝั่งซ้ายหกรวมได้สิบเอ็ดพอดีโดยมีนักรบสาวกึ่งดึงกึ่งดันจับคู่แยกให้เข้านั่งที่สลับด้วยสาวเจ้าของสถานที่นั่งสลับจนครบทุกคนเสียงสวนเสเฮฮาจากสาวๆจอกแจกจอแจฟังไม่ได้สับทุกใบหน้ายิ้มระรื่นยังมีความสุขจ้องมานานแล้วตั้งแต่เริ่มเดินทางเข้ามาอยากพูดอยากคุยอยากรู้จักเมื่อมีโอกาสมันก็ต้องเต็มที่กันหน่อย สาวมงพูดภาษาลาวได้ชัดเจนเอามากๆจนแทบไม่เชื่อแสดงว่าเธอเหล่านี้ผ่านการศึกษาและใช้ชีวิตในเมืองมาอย่างคุ้นเคยแล้วเขาแบ่งคู่กันตั้งแต่เมื่อไหร่นะช่างเหมาะเจาะดีแท้ ไอ้ผลคู่จินวางไอ้วิทย์คู่ดามินไอ้ชาติคู่วันจาไอ้นบคู่นำอ่านไอ้เชษคู่วางเผยไอ้พรคู่กับจางซือไอ้หมอมนคู่กับชามิน นักรบผู้หญิงกลุ่มนี้คือชุดที่ออกไปร่วมให้การต้อนรับซึ่งจำนวนไม่ลงตัวและดูเหมือนได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับคนขาดคู่โดยนักล่ารับจ้างไม่ต้องเกี่ยงจับไม้สั้นไม้ยาวหรือปั้นหัวก้อยว่าใครก่อนใครหลังให้มาเล็งกินอารมณ์ฝ่ายสถานที่ไม่ยอมบกพร่องแน่ ไอ้นิดคู่สั่งยาไอ้เปียกคู่ไซเสียไอ้เล็กคู่กับปาวือ หัวหน้าทีมนักล่ารับจ้างกวาดสายตาวืดเดียวเรียงลำดับซ้ายไปขวาแล้วต้องพิสูจน์ด้วยความกังขาและฉงนแต่ละคู่นั้นมีความเหมาะสมกันตามตำแหน่งที่สังกัดในทีมงานจริงๆยังติดอยู่หน่อยก็ตรงที่ว่าผู้หญิงคือสเปคของผู้ชายแต่ผู้ชายจะเป็นสเปคของผู้หญิงหรือไม่เท่านั้นแหละคิดคำหนึ่งแบบทะลึ่งนิดๆลามกหน่อยๆอยู่คนเดียวในใจแล้วหัวเราะหึ่ๆออกมาอย่างลืมตัวจนสาวสวยซ้ำเปล่าหันมามองหน้า ไม่รู้ว่าผีหาจับยัดหรือเทวดาจงใจหรือกามเทพซัดเรดอายแซมเจ็ดเข้าใส่แน่ตำแหน่งรองหัวหน้าทีมนักล่ารับจ้างจึงต้องคู่กับรองผบร้อยนักรบพิเศษแห่งค่ายภูหมาเทา เฮ้ยจะไหวเหรอวะ ไม่ได้ออกเสียงเพียงแต่คิดในใจแต่ก็ต้องหัวเราะจนซัมเปาหันมาสบตาอีกครั้งไอ้หัวเราะอะไรคะอ๋อปะปะเปล่าซัมเปาไอ้ขำเซอร์เจนยุทธพงศ์น่ะทำไมล่ะคะเซอร์เจนยุทธพงศ์มีอะไรซัมเปาพาซื่อหันไปมองคนถูกกล่าวถึงแล้วก็ต้องตีหน้าคิ้วย่น ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยแต่เอ๊ทำไมยิ้มของเซอร์เจนถึงจะออกเจือนๆอย่างนั้นล่ะด้วยความกังวลว่าตัวเองจะให้การต้อนรับไม่สมเกียรติหรือเกิดข้อบกพร่องทั้งนี้ด้วยความไม่แน่ใจในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีสาวสวยซัมเปาหันมาทางมนุษย์เจ้าปัญหาอีกครั้งคราวนี้ไม่ได้ถามตรงๆแต่ใช้สายตาถามแทนชายหนุ่มจึงต้องตอบ เซอร์เจนยุทธพงศ์อ่ะเขาชอบกินเนื้อสัตว์ป่าทุกชนิดแต่ไม่ยอมกินเนื้อหมีก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอกแคปเทนซัมเปา สาวสวยยิ้มแก้มปริที่ได้รับการเรียกนามอย่างนั้นหัวเราะเสียงใสนึกนิยมในตัวหัวหน้าทีมชุดปฏิบัติการพิเศษคนนี้มากยิ่งขึ้นเขาสนใจลูกทีมทุกคนทุกอย่างรู้แม้กระทั่งอาหารการกินว่าชอบอะไรไม่กินอะไรหันไปทางจ่ายุทธพงศ์อีกทีเซอร์เจนคะที่นี่ไม่มีเนื้อหมีหรอกค่ะไซเซียช่วยบอกหน่อยสิวันนี้เรามีเนื้ออะไรบ้างลูกน้องสาวม้งผู้พัฒนาแล้วเรือนร่างสูงใหญ่กว่าคนเผ่าเดียวกันเหมาะกับไอ้เปียกเมื่อความสูงไล่เลี่ยกันทรงผมเลียนแบบฟาร่าฟอร์เซตใบหน้าเจอเครื่องสำอางนิดๆใช้น้ำหอมจาดิออซึ่งกำลังป๊อปอยู่ในหมู่คนลาวสาวสวยนั่งอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับผบร้อยมองหน้าจ่ายุทธพงศ์แล้วจึงค่อยๆตอบด้วยความภาคภูมิ วันนี้มีเนื้อเก้งตุ๋นสมุนไพรหมูป่าผัดเผ็ดไก่ป่าอบน้ำผึ้งงูเห่าผัดใบกระเพราอาหารบ้านก็มีซุปหางวัวเนื้อสันลูกวัวผัดน้ำมันหอยเครื่องในหม้อไฟแล้วก็ผักดองผักสดเป็นเครื่องเคียงอีก สองสาม ชนิดของหวานอีกต่างหากค่ะ ทุกคนในทีมงานยอมรับทันทีว่าสาวๆเหล่านี้ไม่ใช่ม้งธรรมดาเสียแล้วรู้จักแม้กระทั่งของกินประเภทเครื่องเคียงของแกมสายตากวาดมองรายการอาหารตามคำบอกของคนบรรยายแล้วพอใจเป็นอย่างยิ่งว่านี่ไม่ใช่อาหารที่ปรุงแบบกินกันตามพื้นบ้านแต่มันเป็นอาหารระดับ วี ไอ พี ของชนเผ่าเลยทีเดียว ไอ้เขาชอบลูกวัวหันนะครับท่านจ่ายุทธพงศ์เปรยคำแรกออกมาเมื่อรู้ตัวว่ากำลังถูกอำเรื่องคู่คนนั่งข้างๆอยู่ขณะนี้เสียงหัวหน้าทีมหัวเราะแรงขึ้นกว่าเดิมแต่อ่านความหมายไม่ออกว่าหัวเราะทำไมคำอะไรนักเชียวกับเรื่องลูกวัวหัน คำนี้ได้ทานค่ะเซเจนไอ้ล่ะคะชอบหรือเปล่า เหมือนหัวใจจะหล่นลงไปกองอยู่แทบพื้นใต้โต๊ะจ่ายุทธพงศ์เผลอกัดกระดูกไก่ชิ้นเบ้อเริ่มเสียงดังกรอบเมื่อเสียงห้าวๆดังอยู่ที่ข้างหูห่างไม่ถึงคืบหลับตานึกเห็นยิ้มสะแยะจนแก้มเป็นกระพุ้งโชว์ฟันซี่โตถึงตีนเหงือกดวงตาปิดปีไอชาติเข้าใจสภาพดีแกล้งทำเป็นขำขันกับเรื่องของสาววันจาเรื่องไม่น่าขำกับขำจ่ายุทธพงศ์เลยส่งค้อนไปให้ ไอ้เซเจนยุทธพงศ์คะชอบหรือเปล่าคะไม่เห็นตอบเลย นางมงขมูขี่ไม่ใช่ถามแต่ปากแต่ดันกระแสร่างตัวเองเบียดเข้ามาจนไหล่กระทบกันเพื่อให้ดูน่ารักขึ้นหัวหน้าทีมหัวเราะเสียงดังลั่นห้องกระทั่งผบ.ค่ายกับนายทหารทั้งสองหัวเราะไปด้วยไม่ใช่ขันเรื่องลูกวัวหันหรอก ซินวาเซเจนเขาชอบแม่วัวไม่ใช่ลูกวัว หัวหน้าทีมตัดสินใจตอบเองเพื่อการสงสัยว่าหัวเราะทำไมสาวมงไม่เข้าใจว่าตลกไทยกับตลกมงต่างกันอย่างไรก็อีแค่ลูกวัวแม่วัวแค่นี้ต้องขำด้วยหรือพยายามไม่คิดอะไรเพราะเกรงจะไม่สบอารมณ์แขกผู้มาเยือน งั้นเหรอคะ แม่วัวตัวมันใหญ่ดีนะคะลูกวัวตัวมันเล็กมันจะไม่พอกินเอานะคะไอ้เซเจน สาวสวยหุ่นมะขามข้อเดียวชะอ้อนถามเรียกเขาทั้งอ้ายทั้งเซเจนมันกลัวไม่เชื่อว่าตัวเองสนใจจ่ายุทธพงศ์ก้มหน้าก้มตาซดน้ำซุปหางวัวจนหมดถ้วยแบ่งหลังขาไก่ป่าอบน้ำผึ้งพันด้วยกระดาษเช็ดมือส่งเข้าปากเคี้ยวตุยตุยไม่คิดจะมองหน้าใครทั้งสิ้นนี่ถ้าปิดหูได้คงจะปิดเพื่อจะได้ไม่ต้องฟังน้ำเสียงแสลงแสลงอย่างนี้อีก